ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อน้อย น้อยเป็นเด็กขยัน ร่าเริง และชอบช่วยแม่ทำงานบ้านทุกวัน เช้าวันหนึ่ง น้อยออกไปช่วยแม่ซื้อของที่ตลาด ตลาดเต็มไปด้วยเสียงผู้คน เสียงหัวเราะ และกลิ่นอาหารหอมๆ ขณะที่เดินไปตามแผงขายผัก น้อยก็เห็นกระเป๋าเงินสีแดงตกอยู่บนพื้น เขาก้มลงเก็บแล้วเปิดดู พบว่ามีเงินอยู่ข้างในหลายใบทีเดียว หัวใจของน้อยเต้นแรง เขาคิดในใจว่า เงินเยอะจัง ถ้าเราเก็บไว้เองก็คงได้ซื้อขนมและของเล่นมากมาย แต่นี่ไม่ใช่ของเรา น้อยยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตัดสินใจแน่วแน่ว่า เราต้องหาคนที่ทำหายให้เจอ เขาเดินไปถามแม่ค้าขายผลไม้ ป้าป้า มีใครทำกระเป๋าเงินหายไหมครับ แม่ค้าส่ายหน้า และบอกว่าไม่รู้ น้อยจึงเดินไปถามหลายๆ แผง บางคนบอกว่าไม่ใช่ บางคนมองด้วยความแปลกใจ แต่ก็ไม่มีใครแสดงเป็นเจ้าของ จนกระทั่ง น้อยเห็นคุณตาคนหนึ่งนั่งอยู่ริมทาง ดูเหมือนกำลังหาของอะไรบางอย่าง น้อยรีบเดินเข้าไปถาม ตาครับ ตากำลังหาของอยู่หรือเปล่า คุณตามองหน้าด้วยแววตาตื่นเต้น ใช่ใช่ ตาทำกระเป๋าเงินสีแดงหายไป ตาเก็บเงินไว้จะไปซื้อยามาให้ยายที่ป่วย น้อยยื่นกระเป๋าเงินคืนให้ทันที คุณตารับไว้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย และน้ำตาคลอด้วยความดีใจ ขอบใจเจ้ามากนะหลาน ถ้าไม่มีเจ้าช่วย ตาคงลำบาก คุณตาหยิบขนมปังชิ้นหนึ่งออกมา แล้วยื่นให้น้อย ตาไม่มีอะไรมาก มีเพียงขนมปังนี้ อยากให้เจ้ากินเป็นรางวัล น้อยยิ้มกว้าง พลางส่ายหัวเบาๆ ไม่เป็นไรครับตา แค่ได้ช่วยคนก็ทำให้หนูมีความสุขแล้ว คุณตายิ้มอบอุ่น แล้วบอกว่า เจ้าช่างเป็นเด็กดีจริงๆ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทองใดๆ เลย น้อยเดินกลับบ้านพร้อมกับหัวใจที่เบาสบาย แม้ไม่ได้ของเล่นหรือขนมมากมาย แต่เขามีความภูมิใจที่ได้ทำสิ่งถูกต้อง ข้อคิดของเรื่องคือ ของที่ไม่ใช่ของเรา อย่าเก็บมาเป็นของตัวเอง ความซื่อสัตย์จะทำให้เราเป็นที่รักของทุกคน